ฝ่ามือทลายน้ำแข็ง เอ๊ะเล็งชิซือโว้ว เออเออโอ้ย เออ นี่เจ้าไปพูดหรือทำอะไรน่ารังเกียจในนั้นหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นนางต้องการพลังฉีนี่นาไม่ว่ายุงจะตัวเล็กแค่ไหนแต่มันก็ยังคงมีเนื้อหนังไม่ว่าน้องสามจะแย่ขนาดไหนแต่เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระดับกลางนะ ไม่ข้าจะกล้าทำแบบนั้นต่อหน้าฝ่าบาทได้ยังไงนอกจากนั้นทันทีที่ข้าเข้าไปข้าเห็นฝ่าบาทกำลังรักษาแม่นางคนนั้นอยู่ เข้าใจแล้วแล้วตกลงนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ นางต้องยังโกรธข้าอยู่แน่ๆที่ข้าเอาน้ำยัดใส่ปากนางแต่ว่าข้ากำลังพยายามช่วยชีวิตนางอยู่นะ เดี๋ยวนะนี่เจ้ายัดน้ำพุวิเศษเลเวลสองของเจ้าใส่ปากของนางงั้นเหรอข้าจำได้ว่าเจ้าใส่มันไว้ที่รักแร้ใช่ไหม ใช่แล้วมันมีปัญหาตรงไหนข้าพยายามช่วยชีวิตนางข้าไม่มีเวลาซื้อน้ำขวดใหม่น้ำพุครึ่งขวดนั้นคือทั้งหมดที่ข้าเหลืออยู่นี้ แต่มือของเจ้าสัมผัสตรงส่วนนั้นของราชาหมาป่าลมนะ เกิดอาการอึ้งกระทันหัน แล้วเจ้าก็ยังพูดว่าฆ่าลูกไก่นั่นซะในตอนที่หกสิบเก้าด้วย นางจะกลายเป็นราชินีของเราดังนั้นน้องสามเจ้าซวยแล้วละ ท่านพี่ช่วยข้าด้วยได้โปรดละ พวกเราทำไม่ได้แค่ตัดมือก็น่าจะมีโอกาสรอดแล้ว โอ้ท่านหมายถึงมือขวาของเขาเหรอใช่แล้วเจ้าควรจะตัดมันซะ อะไรนะเวนเอ๋ย ดังนั้นเจ้าจะปล่อยข้าไปได้แล้วใช่ไหม เจ้าโกหกข้าสินะ ข้าถูกจับได้ซะแล้วข้าควรทำอย่างไรดี ข้าจะอธิบายให้เขาฟังยังไงพระเจ้าหัวใจของข้าเต้นแรงเกิดอะไรขึ้นกับข้าเนี่ยนี่ข้ายังไม่หายดีอีกเหรอ เจ้ารู้เรื่องนี้แต่ว่า เจ้าก็ยังดูดพลังของข้าอยู่ดูข้าสิข้าต้องพักผ่อนให้เต็มที่เจ้าต้องการพลังฉีใช่ไหมมาหาน้องชายของข้าสิข้าเป็นคนที่ช่วยชีวิตเจ้านะ หา ดูสิเส้นเลือดของข้าว่างเปล่าข้าไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับเจ้าไม่ใช่เหรอแต่เจ้าทำแบบนี้กับข้าได้ยังไง ทำไมไม่แตะมือกับพวกเขาล่ะทำไมเจ้าถึงต้องใช้เปลวเพลิงสีน้ำเงินเจ้าเกือบจะหักมือของข้าแล้ว เยอะ เออ ข้าไม่อยากแตะต้องผู้ชายคนอื่นอีกแล้วเข้าใจไหม อุ้ยหลังข้า อะข้าพูดอะไรออกไปเนี่ย อืมเข้าใจแล้วเจ้าชอบคนที่สะอาดและนั่นก็คือข้าก็พอเข้าใจได้เออเอวข้า แต่ก็ยังมีบางอย่างผิดปกติข้าต้องคิดให้ออก ใส่หัวออกไปซะ ตามที่ขอลาก่อนเด้อ เอาละข้าชักจะโกรธแล้วนะหรือควรจะฆ่าเขาก่อนที่ข้าจะกลับไปที่นิกายดี แต่ความจริงแล้วที่ข้าไม่อยากปล่อยเขาไป ไม่เป็นไปไม่ได้หรอก วันถัดมาตอนเที่ยง ฝ่าบาทนี่พวกเราต้องวิ่งเร็วขนาดนี้เลยเหรอขอรับ ใช่พวกเราวิ่งมาหลายชั่วโมงแล้วข้าทั้งหิวทั้งหมดแรง ตอนนี้เรามีพลังฉีไม่เพียงพอเราทำแบบนั้นไม่ได้ ข้าต้องอดทนต่อไปถึงแม้ว่าข้าจะทนไม่ไหวแล้วก็ตาม ข้าเห็นด้วยวิ่งไปให้ไกลเพื่อความปลอดภัย พวกเราก็มือเปล่าอยู่แล้วเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วแต่เนื้อของราชาหมาป่าลมนั้นช่างน่าเสียดายจริงๆข้าไม่คิดว่าเราต้องวิ่งเร็วขนาดนั้น เร็วเข้านี่คือการวิ่งเพื่อช่วยชีวิตของเจ้าใครจะไปรู้ว่ายายผู้หญิงบ้านั่นจะฆ่าใครบางคนหรือเปล่าลองนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สิบางครั้งนางก็อยากจะฆ่าข้าแต่บางครั้งนางก็ไม่อยากทำข้าละไม่เข้าใจนางเลยจริงๆทำไมจะไม่มีการสูญเสียล่ะเสื้อผ้าและเสื้อคลุมของข้าทั้งหมดอยู่ในถ้ำนั้นและยังมีเหรียญทองอยู่อีกหลายเหรียญโชคดีที่ข้ายังมีเสื้อยืดติดตัวอยู่ โอ้โอ้มองขึ้นไปตรงนั้นสิ เออเออ เออ เหลงชิสือหายเป็นปกติแล้ว ยินดีต้อนรับท่านหญิง หอ อืมข้าคิดว่าเราควรเรียกนางว่าราชินีข้ากลัวว่ามันจะไม่เหมาะสมเรียกว่าราชินีเหรอก็ดีนะมันเหมาะสมกับตำแหน่งของฝ่าบาท จริงเหรอเนี่ยนางตามพวกเรามางั้นเหรอ หืมทำไมนางถึง ต้องบินไปรอบๆล่ะ เสื้อผ้าของเจ้า เออ ข้าซักมันให้เจ้าแล้ว นี่นางเป็นคนดีหรือว่าวางแผนอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย นี่พวกเจ้าวิ่งหนีกันทำไม แรงกดดันของราชินี เออเราแค่เล่นกีฬากันและมองหาวัตถุดิบบางอย่างไม้ไผ่ริมทะเลสาบนั่นแหละที่เราต้องการ ท่านราชินีควรมีเสลี่ยงที่ดีที่สุดฝ่าบาทเราขอยืมมีดตัดของท่านได้หรือไม่ขอรับ ข้าบอกท่านไปแล้วว่างานหลักของเราคือการเป็นผู้คุ้มกันและก็โจรแต่ท่านก็ยังไม่เชื่อ มันจะพร้อมในอีกไม่กี่นาที วางใจเถอะพวกเราเป็นมืออาชีพ ดูสิ เสลี่ยงคุณภาพสูงสุดเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นี่เจ๋งกว่าของข้าอีกไม่ใช่เหรอไอ้พวกสารเลว